เจอ สาม จ่ายแสนกับปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับด้านหลังผมนี่จะเป็นผู้โชคดีที่ได้เงินแสนนะฮะเห็นนั่งอย่างนี้ไม่ได้รอเข้าคิวคลินิกนะฮะอันนี้คือรอเข้าคิวรับเงินนะครับรับเงินจากที่ต่างๆนะครับขออนุญาตอธิบายกติกานิดนึงนะครับกติกาเจอสามจ่ายแสนเนี่ยปลากระป๋องกัปตันเรือเนี่ยเปิดมาหนึ่งกระป๋องเนี่ยจะมีปลาสี่ตัวนะครับคุณผู้ชมมาตรฐานของเราคือมีปลาสี่ตัวในหนึ่งกระป๋องแต่ที่ผ่านมาเนี่ยใครเปิดเจอสามกระป๋องแล้วทำตามกติกานะครับโดยการส่งคลิปมาร่วมสนุกเนี่ยก็จะได้รับเงินแสนกันไปแบบฟรีๆเลยแล้วก็ของจริงแจกไปแล้วร่วมสิบล้านนะครับคุณผู้ชมแจกไปสิบล้านแล้วนะนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยก็คือผู้โชคดีที่ทำตามกติกาทีนี้กติกานะครับก็ไม่ยากทำตามที่ทางปลากระป๋องกัปตันเรือระบุไว้แล้วก็ส่งเข้ามาในเพจปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับแต่ขอบอกก่อนว่าการส่งเนี่ยไม่จำกัดจำนวนการส่งของคลิปนะครับคุณส่งมากยิ่งมีโอกาสมากนะครับในการที่จะลุ้นรางวัลนะครับแต่ว่ารางวัลที่จะได้เนี่ยคุณจะได้เพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับย้ำนะครับส่งคลิปได้นะฮะไม่จำกัดจำนวนซึ่งส่งมากเวลาจับรางวัลนะฮะก็จะมีโอกาสมากแต่ถ้าเกิดส่งน้อยโอกาสก็จะน้อยลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะได้หนึ่งรางวัลเท่านั้นจากการจับรางวัลนะครับ